และนี่คือเอเลี่ยนที่ทำลายยากที่สุดในโลก นี่เบเบสเตอร์น้อง มันยังมีโหดกว่านี้นะ เฮ้ย เจอตัวนี้ไปก็น่าจะจอดแล้วน้อง มาแล้วครับจังหวะนี้ใช้ท่าไม้ตายแบบนี้ด้วยอ่ะมันมีไฟด้วยอ่ะเจอเบเบที่หมุนนานที่สุดในโลก เอ้ย 3 2 1 go shoot อ้าวอ้าว และนี่คือเอเลี่ยนที่ทำลายยากที่สุดในโลก โอ้ทำลายยากขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกัน ไปไหนแล้ววะ โอ้ไม่เป็นไรเลยว่ะขอใหม่ได้ปะ
เออ อุ๊ย
จะลองให้ปลาทองกัดดูนะมาดู
ทองโหดขนาดนั้นเลยเหรอ
มันไม่โหดใช่ปะ
ใช่
งั้นเราไปดูปลาดุกเลย
อุ้ย
มาดูเร็วตอนนี้มันกำลังหลับไหลอยู่
Hello, motherfucker.
โอ้เหงื่อออกมาแล้วโอเคพอไหมพอไหมตะกล้อง อุ้ย นี่ครับเป็นหัวหารนะ จะหวานลง ปลาดุกอเมซอนของผมยังกลัวอ่ะดูดิทำร้ายยากขนาดนั้นเลยนี่ เฮ้ยมันเกินไปนะเนี่ยเอารถเหยียบปะ
อุ้ย
จะแตกไหมวะ ไปลองสักหน่อยไป
อุ้ย อุ้ย
พร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมพร้อม
3 2 1ไป
มันไม่เป็นอะไรเลย มันไม่เป็นอะไรเลยอ่ะ อุ้ย
อุ้ยเป็นไรไหมน่ะ
หืม
มันเป็นไรไหม
ไม่น่าเป็นนะ
เป็นไหมไม่น่าเป็นเนาะ
เออ
นี่มาดูเหยียบไปกี่รอบนี่ตะกล้อง
สามปะ
3เลยเหรอ อุ้ย มันเป็นแบบยืดๆป่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่แต่ตรงนี้มันอุ๊ย
ไม่เป็นไรอ่ะหรือว่ามันไม่เป็นไรมันนอนเฉยๆ
อ๋อเหรอ
ผมบอกแล้ว เดี๋ยวไปลองเอาเบเบทำลายดูทุกคนมันจะเป็นยังไงไป Let's go
ทำเพื่ออะไร
มันถึงเวลาแล้วล่ะที่ฉันจะใช้ท่าไม้ตายเด็ด
Hello,
นี่ เบเบดเอส
อุ้ย
ผมคิดว่ามันน่าจะสู้ได้นะ นี่
มันจะสู้ได้ยังไง
ป๊าดคุณว่ามันจะสู้ไม่ได้นี่
อ่ะดู ขนาดเหลี่ยมๆแค่เนี้ยมันยังไม่เหลี่ยมเลยอะเนี่ย มีแต่อันตู้ๆเห็นไหมล่ะเนี่ยเออเนี่ย
เฮ้ย ดูถูกได้ไง ฉลามดู
อุ้ยไม่มีฟันมากัดเนาะ
มีดมันน่ะนี่ไงฟันมันเนี่ย
ไหน
นี่ มันแหลมจะตายดูนี่อะไรนี่ วานเพชฌฆาตไม่ใช่วานธรรมดาน้องวานตกมันน่ะเห็นไหม ตามันแดงด้วยดู ตาแดงก่ำอ่ะ
วันตกมันเหรอ
วานตกมันซามูไรดูเอาซามูไรคาลิเบอร์อ่ะ เป็นซามูไรเลยนะเว้ย มาดูดีกว่ามันสู้ได้ไหมเดี๋ยวมันดูถ้ามันยังสู้ไม่ได้แล้วก็เดี๋ยวเจอตัวนี้เลย โอ้ยเบเบซิ่งน้อง
เฮ้ย
เฮ้ยแล้วยังมีมันมีอีกแป๊บนึงผมลืม
เฮ้ย มันเป็นไปได้เหรอวะ
ดู
ฮะอุ้ย
อุ้ย
อะไรอะ
เยอะไหมล่ะ
อะไร
ไม่เกี่ยว
เอ้า
นี่เบเบสเตอร์น้องมันยังมีโหดกว่านี้นะเฮ้ย เจอตัวนี้ไปก็น่าจะจอดแล้วน้อง
ป๊า
โคตรตึงโคตรอันตรายน้องๆรอชม
ป๊าดบ่เข้าเลยว่าไงวะ มีแต่สนิม
แต่ตอนนี้ยังไม่ให้ดู
มีแต่สนิม
มาน้องมาลองเลยอะเอาเอเลี่ยนนอนไว้แบบนี้เลยนะครับอุ้ยรูปร่างมันคุ้นๆว่ะ <laughs> เฮ้ยตัวอะไรดีวะเอาวานเลยผมคิดว่าวานตกมันเนี่ยใช้ได้มา
ทำไมถึงคิดว่ามันใช้ได้
ก็มันตาแดงไง มันตกมันด้วย 3 2 1 go shoot เอาเลยครับจังหวะนี้ครับวานเพชฌฆาตโอ้ย อุ้ยเหมือนวานแบบ เอาอยู่นะ
เหรอ
โอ้
อุ้ย
เฮ้ยวานเพชฌฆาตทำอะไรไม่ได้เลยว่ะ ทิ้งไป
อุ้ย
แม่งสู้ไม่ได้เลยทุกคนนี่ฉลามเพชฌฆาตชุด โอ้โอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ยยังไงยังไงยังไงเหมือนจะเข้าอยู่นะ เฮ้ย มึงเป็นฉลามเลยนะเว้ยทุกคนมันสู้ไม่ได้เลยว่ะทิ้งไปเถอะลองฉลามตัวนี้ปะวะฉลามเขียวว่ะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย อุ้ยอุ้ยแรงแรงเรียบร้อย เฮ้ย
อืม
เอเลี่ยนมันดูด stamina ดีมากอ่ะ มันดูด
มันนิ่ม
ฮะ
มันนิ่ม
นั่นแหละมันดูด stamina ดูดิมันใช้ท่าไม้ตายแบบนี้ด้วยอ่ะมันมีไฟด้วยอ่ะ
เฮ้ย
เจ็บอ่ะ ถ้ามันจะดูด stamina ขนาดเนี้ยมันต้องเจอตัวนี้แล้วป่ะมาเจอเบเบที่หมุนนานที่สุดในโลก เฮ้ย เฮ้ย เว้ยเวอร์
ออกนะ
อุ้ยแต่ทำอะไรมันไม่ได้เลยว่ะตะกล้อง เฮ้ยมันเหนียวเหนียวพอสมควรเลย เอ้ย ยังไงยังไงยังไง อุ้ยอุ้ยอุ้ยดุยดุยมากเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยมันจะไปเล่นเฮ้ยเฮ้ย ไม่ให้เดี๋ยวมันหาย
โอ้โห
อุ้ย
เออเอา
โอ้ย
อะไร
เต่าเต่า เฮ้ย
เรียบร้อยอ่ะ
เฮ้ย
เรียบร้อย โดนเอเลี่ยนใช้ฮาคิ
เฮ้ย
สามตัวแล้วออกสนามอ่ะ
ผมว่าผมต้องใช้ท่าไม้ตายแล้วว่ะ ผมอยู่ที่แกแล้ว ซามูไร ฉันคิดว่าซามูไรเนี่ยมันจะจัดการกับไอ้หมอนี้ได้นะ
อะไรมามั่นใจขนาดนั้นอ่ะ
อุ้ย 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 โอ้
เบากว่าทุกตัวอีก
ซามูไร กากมาก เฮ้ยทุกคนเบเบดเอ็กทำอะไรมันไม่ได้เลยว่ะไอหมอเนี่ย เฮ้ยมันจะเกินไปปะวะ มันถึงเวลาแล้วล่ะถึงคิวที่เราจะต้องใช้เบเบดเถื่อนแล้วล่ะทุกคน อุ้ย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 นั่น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 2
โอ้ย
1ไป ไอ้เหี้ย
โอ้ยดีดีดิ
เฮ้ยดีดีดี
โอ้ย
โอ้ยเบเบดไฟป่าว่ะ
ชุดธรรมดายังไม่ได้เลย
เอาอันนี้มันง่าย มา ครับจังหวะนี้ครับโอ้โหเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วครับ อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยมันจะเข้าอยู่นะตะกล้อง
อุ้ยมันเด้งหนีว่ะ
อุ้ยมันเด้งว่ะอู้ดูดิ
เฮ้ย
เฮ้ยมันใช้เนี่ยดู stamina เฮ้ย มันใช้หมอ มาเลยครับจังหวะนี้โอ้ครับ โอ้ ไปหนีเหรอ หนีเลยว่ะอุ้ย อุ้ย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  เข้าปะวะ
ไม่เข้า
อุ้ยไม่เข้าเลยตะกล้อง อุ้ยไม่เหนียวจัดอะ
อุ้ย
เฮ้ยเบเบเถื่อนทำอะไรมันไม่ได้เลยว่ะ
โคตรแย่
เบเบซิ่งมา
ได้ไหม
ได้ผมว่าได้นะ เหนียวออกกระดามากูอีก อีจุ อ่ะ มันเบาจังวะ มาเบเบเถื่อนใหญ่เลย
ฉันใจเร็ว
เอา ดิเอาดิยังไงครับ อุ้ยเหมือนปาดเข้าอยู่นะ
อุ้ยโดนปาดว่ะเอ้ยโดนปาดเข้าว่ะ
อุ้ยเอาแล้วเอาแล้วว่ะ
เฮ้ยโดนปาดอ่ะ
เข้าไหมนี่อุ้ยโดนปาดแบบนิ่มๆเลยอ่ะทุกคนดูดิอุ้ยอ้าว อุ้ยเดี๋ยวมาลุ้นกันทุกคน อุ้ยเข้าไหมโอ้โหมันไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหารมันเลย
นี่
มันจะโหดเกินไปแล้วนะเกินไปแล้วเนี่ยเอเลี่ยนอะไรวะเนี่ย ตอนนี้แรงครับตอนนี้แรงเฮ้ยมันใช้หนวดอีกแล้วว่ะ มันช่วย มันใช้หนวดในการดูด stamina ว่ะทุกคน oh my goodness
เฮ้ย
เอ้ย เฮ้ยทำอะไรมันไม่ได้เลยเหรอวะทุกคนเอ้ย เอ้ยมันจะเกินไปแล้วนะเว้ย มันถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วอะทุกคน ผมคิดว่ามันไม่มีอะไรโหดไปเท่าตัวนี้แล้ว
เราต้องเปลี่ยนสนามเลยนะ
ใช่เราต้องเปลี่ยนสนามด้วยทุกคน มาเดี๋ยวเราไปดูกัน ฝากแรงใจพี่ด้วยทุกคน พี่สามารถจัดการกับไอ้หมอนี่ได้หรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกัน
อุ้ย
3 2 1 go shoot โอ้โอ้
อุ้ยหยุดไวมาก
จริงๆว่ะมันดูด stamina จริงว่ะทุกคนไอ้หมอยเนี่ยมันดูด stamina เลย ไม่เอาเรื่องจัดอะ ลองผมให้โอกาสอีก3รอบ ถ้า3รอบไม่ผ่านก็แสดงว่ามันจะถึกทนเกิน
อุ้ย อุ้ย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 
อุ้ยอะไรอะไรอะไรอุ้ยขาด คีบมันขาดอันนึงทุกคน เนี่ย คีบมันขาดทั้งอันนึงอ่ะ
มันมีกี่อันในเนี้ย
เป็นพันอ่ะเป็นล้านอ่ะเป็นล้านเซลล์อ่ะทุกคน
แต่ว่าเลือกที่จะขาดแค่นี้ เฮ้ยมีไข่ด้วย
อ่ะเนี่ยนะ ไข่คืออะไร
นั่นไงเป็นไข่ไข่ออกพุงจ้ะ
เนี่ยนะ เนี่ยนะ
<laughs>
Go shoot ผมว่าต้องเข้าแล้วแหละตอนเนี้ย คิวเมื่อกี้แม่งโคตรโหดเลย เฮ้ยไม่เข้าเลยตะกล้อง
มันอาจจะเข้าแต่เราแค่ไม่เห็นหรือเปล่า
ใช่หรอ ไม่อุ้ยเดี๋ยวตรงนี้เหมือนจะขาดว่ะทุกคน เฮ้ยเป็นรูนะเป็นรูนะเห็นไหม
เราต้องดูตรงใบมีดหรือเปล่า
อุ้ย
อุ้ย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 
อุ้ยอุ้ยแต่มันรั่วว่ะทุกคน นี่มันรั่วแล้วว่ะ
เออเห็นไหมล่ะมันแฟบแล้วเนี่ย
แต่มันยังไม่ขาดว่ะ
เฮ้ยมันรั่วแล้ว
เราต้องทำให้มันขาดดิ อุ้ย
เห็นไหมล่ะมันหักเลยมันนั่งไม่ได้แล้วอ่ะเห็นไหม
มันยืนไม่อยู่แล้วว่ะ เอเลี่ยน ตายได้แน่เอเลี่ยนรอบนี้แหละ
อุ้ยต้องหลบแล้ว
หลบโอ้ชุด
นี่ทำไมมันเบาจัง
ทำไมมันเบาจังวะ โอ้ ไอ้เหี้ย โอ้ มีน้ำอะไรทุกคนอุ้ย เรียบร้อย
เฮ้ย
เรียบร้อย เอเลี่ยนพัง เฮ้ยดูดิเราได้ไส้ในมันด้วยอะ
แตกแล้ว นี่ไข่มุก
อันดามัน
เฮ้ย
อุ้ยยังไม่พังว่ะ
เฮ้ยเราได้ไข่เอเลี่ยนว่ะ
เฮ้ยเราได้ไข่เอเลี่ยนแล้วทุกคน เฮ้ย ฝันดีนะน้อง โอเค ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ลืมกดไลค์ subscribe ผมด้วยนะสำหรับคลิปหน้าผมจะมาทำลายอะไรก็อย่าลืมกดติดตามกันทุกคน
อุ๊ย
ทำลายแมวไหม เดี๋ยวให้ทำลายแมวว่าทำลายเลยดีไหมอยากให้ผมทำลายแมวแล้วก็